ถังเขมือบกู้โลกพี่สุทนครับถ้าผมมีขยะแบบเนี้ยเศษอาหารในบ้านแบบเนี้ยที่มันจะเน่าแล้วแมลงวันมันจะมาถ้าผมเทลงไปในเนี้ยถังเขมือบกู้โลกเนี่ยมันจะกลายเป็นปุ๋ยเลยเหรอครับ
ครับ ครับผมถ้าเกิดเราไปทิ้งเนี่ยลงในถังขยะเหม็น
เหม็นมีแมลงมา
ใช่ครับถ้าเรามาทิ้งลงในนี้เราได้ปุ๋ยให้กับพืชด้วยเปิดตัวนี้แล้วก็เทลงไปอาหารที่เรากินเหลือนะครับเราเทลงไปได้เลยนะครับเทลงไปได้เลยนะครับเนาะ
อ่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่แล้วคุณดูดิข้างในจริงๆมันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วมีเน่าอยู่แล้ว
แล้วคือถ้าคุณ มันไม่มีกลิ่นเลยนะ
ครับ
จะไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เนี่ยตอนนี้ได้กลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่นเนี่ยผมดูมันก็เป็นถังปกติทั่วไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายกลไกมันเนาะ
มันไม่ใช่ถังธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่ถังธรรมดา
เอิร์ธสดชื่นนะครับอยู่กับพี่สุทนนะครับวันนี้จะสอนวิธีการทำถังเขมือบกู้โลก
ถ้าเรามีกระป๋องนะครับเนี่ยถ้าไปซื้อมาแล้วเนาะกระป๋อง2ใบหาขนาดเท่ากัน
เขาหาซื้อได้ธรรมดาเลยใช่ไหม
เท่าใบละ20 บาท
ไป20 บาท
ใบละ 20 บาท
ต้นทุน 20 บาท2กระป๋อง40แล้วไงต่อ
40แล้วก็อีก1อันก็คือถังขยะตรงนี้อีก20 บาท
ก็คือทั่วไปนะ
นะครับทั่วไปมีขายครับตอนนี้
ขนาดให้มันเล็กกว่านี้เหรอ
ใช่พอซื้อมาได้3อันนะครับ3ชิ้นเนี้ย
ครับ
เรามาดู
เมื่อกี้นี่เห็นเหมือนมีชิ้นเดียวนะมันคือการประกอบไปแล้วใช่ไหม
ใช่มันประกอบไปแล้วก็คือ
อ๋อ
เราก็มาดูแต่ละชิ้นว่าเราทำยังไงบ้าง
ครับ
นะครับนี่คือกระป๋องชิ้นแรกเนี่ย
ชิ้นแรก
ก็คือชิ้นที่อยู่ด้านล่างมันจะฝังดินอยู่
อ๋อ เจาะรูเหรอ
เจาะรูครับเจาะรู
อ๋อ
เนี่ยครับเราจะเจาะรูด้านล่างหมดเลยรอบเลยทุนเลยโอ้
เจาะรู กี่รู ก็คือตามนี้เลย
ให้ละเอียดได้เลยนะครับเนาะ
อ๋อ
แล้วก็บากตรงนี้ซะเพื่อเศษอาหารที่มันเน่าแล้วมันจะได้ไหลมา
อ๋อ
เนี่ยเวลาเราวางบนพื้นแข็งอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะได้ไหลออกมาได้เวลามันเน่า
ปึ้ง เห็นไหม หลักการคือว่าเราเทอาหารลงไปให้อาหารมันออกไปได้ออกไปในรูตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
คุณเท่าเนี้ยหลักการคือว่าสมมติเราเทสมมติอาหารขยะกล้วยต่างๆลงไปปุ๊บมันก็ออกรูตรงนี้แล้วก็บากตรงนี้ซะเพื่อว่าพอมันเน่าเสร็จมันออกไปในดินเนี่ย
ใช่ใช่ มัน จะได้ไหลตามดินไปได้
มันไหลฟื้นเข้ามาตรงนี้แล้วไงต่อครับผมเห็นมีรูรอบๆด้วย
รูรอบๆเนี่ยเราจะเจาะไม่เกินครึ่งนะครับเนาะ
ก็คือว่าวัดเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ไว้ข้างล่างอ๋อ
เทคนิคการเจาะถ้าเราไม่มีตัว
ใช้อะไรเจาะครับพี่
สว่านตัวนี้นะเนี่ยไม่มีตัวนี้ง่ายมาก
ใช้อะไรอ่ะ
ด้ามไม้ถูพื้นที่เป็นโลหะที่เป็นอลูมิเนียมลนไฟร้อนๆแล้วจิ้มทะลุได้เลยรูเท่านี้
โอ้ดาม
ด้ามไม้กวาดด้ามไม้ถูพื้น
ถูบ้านอะลนไฟปึ้งจิ้มปึ้งแต่ถ้าคนมีอุปกรณ์ช่างก็นี่เลย
มัน ใช่
ปื๊ดปื๊ดเข้าไปเลย
เสร็จแล้วตัวเนี้ยตัวล่างสุด
ตัวล่าง
นะครับแล้วมาดูตัวบนง่ายมากเอาก้นออก
แค่นี้เองเหรอ
ใช่เอาก้นออกแล้วก็บากเอาหูออก
มากทำไมอ่ะหูออกทำไมครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปล็อกตรงนี้ได้เลย
ที่เอิร์ธสดชื่นเห็นเมื่อกี้คือตัวแค่ข้างบนนี้เราไม่ได้เห็นตรงที่ฝังลงไปในดิน
ใช่ ใช่
ตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะใช้อะไรตัดพี่แล้วแต่ความสามารถแล้วนะ
ใช่ แล้วแต่ความสามารถที่กระป๋องมันใหม่ไง มีดคมๆเนี่ย
จึ๊บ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 ได้เลยแล้วก็ตัดตรงหูออกเพื่อจะมาวางตรงนี้ประกบกัน
จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้เลยใช่ ใช่ครับ ประกบกันแล้วมาดูอีกตัวนะครับตัวที่สำคัญเลยคือถังขยะตัวนี้นะครับเราจะเอาของมาใช้คือมันจะอยู่ไส้กลาง
ใช้กลาง
ใช่ครับเราจะเอาก้นออก
เอาก้นออก
เหมือนกันนะครับ
อ๋
ที่สำคัญอย่าลืมเนี่ยเจาะรูเล็กๆเนี่ยตามรูเล็กๆเนี่ยเหล็กร้อนๆจิ้ม
จิ้มเลย
จิ้มได้เลย หรือหัวแรงก็ได้จิ้มเข้าไป
หัวแรงแล้วจิ้มกี่รู
ก็ประมาณสัก10รูได้เนาะรอบๆนี้
ก็คืออันนี้ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องกี่ร
ไม่ได้ฟิกบางคนเขาก็เจาะมากกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ู แล้วแต่หลักการมันเพื่ออะไร
เพื่อหลอกให้กลิ่นขึ้นตามรูนี้
อ๋อที่มันเมื่อกี้มันไม่เหม็นไอ้เพราะ
มันไม่เหม็นกลิ่น
คือเพราะรูเนี่ยเหรอ
ดูตอนประกอบนะครับเราครอบลงไปปุ๊บ
มี อ๋อ
ด้วยคุณลักษณะของก๊าซ
ครับ
มันจะลอยตัวเฉพาะที่มีอุณหภูมิสูงเท่านั้นก๊าซไข่เน่าแล้วก็ก๊าซมีเทน2ตัวคือถ้าอุณหภูมิต่ำแล้วมีอุณหภูมิสูงมี2ช่องสัมผัสกับแสงแดด
ตรงที่มันร้อนกว่า
ร้อนกว่านะครับ
สัมผัสกับแสงแดด
ใช่แล้วข้างในเนี่ยมันไม่สัมผัสกับแสงแดดเลยอุณหภูมิ
มันก็เย็นกว่า
เย็นกว่าเพราะฉะนั้นกลิ่นจะไม่ขึ้นมาตรงกลางเด็ดขาดเดี๋ยวเวลาเราประกอบตรงนี้ลงไปปุ๊บ ตรงนี้จะสัมผัสแดดอย่างเดียว
อ๋อ
ตรงกลางไม่ได้สัมผัสแดดถังชั้นในไม่ได้สัมผัสแดดเลยเพราะฉะนั้นถ้าถังชั้นในไม่ได้สัมผัสแดดตรงนี้จะเย็นกว่า อุณหภูมิของระหว่างรูตรงนี้
มันก็ไม่มีกลิ่นออกมา
ไม่มีกลิ่นออกมามันลอยออกมันไม่ได้ลอยออกจากถังแต่มันลอยขึ้นมาตรงข้างๆนี้แต่พอมันลอยออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยจากมันที่อุณหภูมิไม่สูงมาก
อ่า อ่า
มันมาเจออุณหภูมิสูงและเปลี่ยนรูปร่างมันพอมันบีบรูปร่างด้วยแล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมิด้วยมันจะควบแน่นกลายเป็นน้ำถ้ากลิ่นมันขึ้นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันเกิดการควบแน่นกลายเป็นน้ำลงไป
อืม อ่า
น้ำมันจะไหลลงไปก้นถังอย่างเดิม
ครับ
และไอ้ที่เหลือที่มันเป็นเหลือก๊าซไม่ใช่กลิ่นธรรมดาไอ้ไม่ใช่กลิ่นนะเป็นก๊าซปกติเนี่ยหรือเป็นอากาศปกติมันก็ไหลเวียนกลับมาลงมาตรงกลางได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ อ๋
เพราะมันไม่ใช่ก๊าซแล้วมันไม่ลอยตัวแล้วมันตกแล้ว
อ
เพราะฉะนั้นมันจะสร้างการหมุนเวียนอากาศในนี้ตลอดเวลา
อ่า
หมุนเวียนขึ้นเอาก๊าซขึ้นมาอยู่ข้างถังแล้วก็ควบแน่นกลายเป็นน้ำถ้าน้ำไอ้กลิ่นเนี่ยไม่มีอากาศที่นำพามันก็จะไม่ลอยขึ้นมา
อืม อ๋อสุดยอดพูดง่ายๆคือว่าไอ้ถังเนี้ยที่มันเห็นได้ชัดเลยคือมันลดกลิ่นแน่นอน
ลดกลิ่น
แล้วก็ไอ้ส่วนไอ้ที่ว่ามันเป็นปุ๋ยน่ะไอ้ของที่มันย่อยสลายน่ะมันเป็นปุ๋ยอยู่แล้วคุณไปวางมันก็เป็นปุ๋ยแหละแต่ถ้าสมมติคุณไม่มีถังตัวเนี้ยคุณไปวางบนพื้นของคุณน่ะ
ใช่ ใช่
ปุ๊บแมงวันมากลิ่นมาแมงสาบมาหนูมาเพราะฉะนั้นตัวนี้คือคุณสามารถเปลี่ยนพื้นที่เล็กๆข้างบ้านคุณแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่ข้างบ้านของคุณให้แบบปลูกผักสวนครัวเล็กๆสร้างปุ๋ยให้กับผักสวนครัวเล็กๆของบ้านคุณได้
แมงวันมากลิ่นมาใช่ ใช่ ได้
นี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับตัวถังเนี่ยคิดเองแต่หลักการเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
คือวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแต่คุณดูว่าโอ้โหอาจจะดูแบบเฮ้ยอะไรมันง่ายๆเอามาทำง่ายๆแต่กว่าจะคิดออกมาได้นี่มันยากคือต้องใช้ทั้งความรู้แล้วก็ต้องเอามาทดลองทำแล้วทำได้จริงเขาใช้กันมากี่ปีแล้วแบบเนี้ย
ใช่ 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 3 ปีแล้วครับ
3 ปีพี่สุทนเขาคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะอันเนี้ยคิดค้นแล้วใช้ได้จริง
ใช่ ใช่
คนใช้เป็นเขาบอกเฉพาะบ้านโป่งนี่
40,000 กว่าคน
40,000 คนแล้วครัวเรือนแล้วที่ใช้
ใช่ครับ
สุดยอด
ใช่
แล้วที่อื่นทั่วประเทศเท่าไหร่เนี่ย
ครับ โอ้โหหลายแสนแล้วครับ
สุดยอดคนนี้นะพี่เอิร์ธพามานี่คือคนบ้านโป่งเหมือนกัน
ใช่แท้ๆเลยครับเกิดบ้านโป่ง
คนบ้านโป่งอันนี้ครับพอคุณได้ถังมาแล้วพี่สุนทรทำไงต่อ
ก็คือวางตรงกลางนะครับ
ก็คือว่าเราต้องเอาถังมาวางก่อน
ใช่ครับแล้วก็ใส่วัด
แล้วเราก็เอาดินวางเลย
กากมะพร้าวสับ
กับมะพร้าว
หรือเศษอิฐเศษหินอะไรใส่ไปหน่อยก็ได้เพื่อความพูนของดิน
แล้วคุณก็ปลูก
แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เลยปลูก
เนี่ยอย่างเขาปลูกเขาเรียกว่า watercress คุณก็กินได้เลยคลอโรฟิลทุกวัน
ใช่ กะหล่ำปีครับกะหล่ำปีปลูกแล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
กะหล่ำปี นานยังทำแบบนี้พี่ของพี่
ตัวนี้นะทำมา2 ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ที่พี่คิดค้น
ใช่ครับเราก็
แสดงว่าถังเนี่ยพี่คิดค้นมาแล้ว2 ปี
ใช่ครับ
ผมวางเงี้ยปึ้งเนี่ยผมเทขยะอะไรลงไปได้บ้าง
ขยะที่เทไปคือขยะที่บอกว่าเน่าได้อะอะไรที่มันเน่าได้เปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปูอย่าทิ้งลงไปมันไม่เน่า
เน่าได้ ของที่เน่าได้
ใช่
ทิ้งลงไปเลย
ใช่
ในนี้
ใช่
ผลไม้
ผลไม้
ข้าว
ข้าวได้หมดได้หมดถ้าผลไม้ที่มันเละไวๆเนี่ยใส่ดีแต่ผลไม้ที่มันเป็นเปลือกเป็นอะไรเนี่ยเราเอาไปเลี้ยงไส้เดือน
เนี่ย
ไอ้ตรงเนี้ยเวลาพอฝนตกมากๆน้ำตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะล้นเข้าไปในถังไงครับเราก็ระบายออกแค่นั้นเองแต่ตอนที่มันระบายออกมันจะพาปุ๋ยออกมาด้วยสังเกตดูตรงเนี้ยผมไม่เคยใส่ปุ๋ยหรอกนะมันก็จะงามของมันเอง
อ๋อ งาม มันพะพี่ก็เก็บน้ำตรงนี้เอามาเป็นปุ๋ย
นะ ใช่บางทีผมจะมีกระมังไอ้กระป๋องไว้รองมัน
ให้พวกนี้
ถ้ามันฝนตกไม่เยอะเนี่ยเราก็จะมาลองแล้วก็ไปไล่รดต้นอื่น
อ๋อแต่งามทุกต้น
อ่า แต่บางคนเขาไปซื้อบ่อซีเมนต์เนี่ยเขา
บ่อวงปูนอ่ะ
ก็ไม่มีก้นนะ
เขาก็วางไปเลย
วางบนดินไปเลยได้เลย
วงปูนเขาไม่ต้องก่อข้างใต้แล้วก็วางดิน
ใช่ ใช่
แต่ผมว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆบ้านในเมืองอ่ะ
ใช่ครับ ใช่กะละมังผมไปทำให้ที่กรุงเทพอ่ะไปสอนในกรุงเทพแล้วเป็นบนดาดฟ้าด้วยชั้น2ชั้น3เราทำได้หมดเลย
กะละมังอ่ะ เหรอ แล้วเขาบอกว่ามัน work มัน ใช้ได้ไหม
work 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 ทุกที่เลยครับทำได้หมดเลยขยะที่จะลงไปได้เนี่ยอยากให้เป็นเศษอาหารที่ปรุงสุกนะครับเนาะชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับซึ่งในแต่ละครั้งที่เราใส่เนี่ยถ้าในต่อวันหรือในภายใน1อาทิตย์เนี่ยมีปริมาณมากตัวถังตัวนี้จะทิ้งได้ประมาณครึ่งถังล่างแค่นั้น
ครึ่งถัง
ที่เราเจาะรู
อ๋อ
ใช่
ผมฟังงี้ก็คือว่ามันเหมือนว่าแนะนำทำเอาไว้ในใช้ครัวเรือนเล็กๆคือแนะนำว่าคุณอย่าสร้างขยะให้โลกมากเกินไป
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณมีถังแบบนี้แล้วคุณแบบว่าคุณสร้างขยะ
โอ้โห กินเหลือกินทิ้ง
กินเหลือกินทิ้งกินขว้างคนเราอย่าไปกินทิ้งกินขว้าง
ใช่
สมมติผมกินอาหารประจำวันเสร็จปึ้งมื้อเนี้ยมันมีมะเขือเหลือมันม
อ่า
ี
พริกเหลือ
พริกเหลือมะแหวงเหลือ
ตะไคร้เหลือข่าเหลืออะไรพวกนี้
เทนี่เลย
ได้เลยได้เลย
อย่าให้ไปเกินครึ่งถัง
คือครึ่งถังล่าง
ก็คือว่าพอมีถังนี้มันก็เหมือนเตือนสติเราอีกว่าคุณอย่าสร้างขยะเยอะ
ใช
คุณอ่ย่าสร้างขยะให้โลกเยอะคุณอย่าสร้างมลพิษให้เราโลกเยอะถ้าคุณเติมเกินครึ่งถังเฮ้ยแสดงว่าเราสร้างขยะเยอะแล้ว
ใช่ อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าถังนี้เหมาะกับคนในเมือง เหมาะกับชุมชนเหมาะกับบ้านครัวเรือนเล็กๆอยู่ในเมืองพื้นที่น้อยๆ
ใน ใช่ ใช่
ช่วยกันลดขยะช่วยกันทำโลกเราให้มันเขาเรียกว่าสดชื่นอ่ะ
ใช่ใช่
ใช้ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะแอบคุยหลังไมค์แล้วทั่วโลก
ใช่
นี่จะเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ
โหหลายแสนเหมือนกัน
แล้วทำได้จริงเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูต่อบ้านพี่เขาเดี๋ยวดูดิเป็นพื้นที่เล็กๆเขาเรียกว่าข้างบ้านใช้พื้นที่ทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์จริงๆแล้วเป็นมีผักทั้งนั้นน่ะเขาเรียกมะนาวอะไรอะมะนาวแป้นเหรอ
ใช่ แป้นครับ
มะนาวแป้นเนี่ย
ใช่
กี่ปีแล้วพี่
ตัวนี้เกือบ2 ปีแล้วครับ
2 ปี
ครับ
แล้วก็ถังบ้านพี่ไม่เคยเหมือนใครเลยผมงงมากนี่คืออะไรอะ
รูเจาะอากาศออกกับระบายน้ำออกแล้วก็ดึงอากาศเข้าไป
สุดยอดแสดงว่าพี่คิดทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับถังเกี่ยวกับแวดล้อมเหรอ
คืออยากคิดทุกอย่างที่มันช่วยหนึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการ
เรื่องสิ่งแวดล้อม
ลดใช้พลังงานนะครับแล้วก็ลดเรื่องปัญหา ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือเรื่องขยะ
โอ้โหสุดยอดผมว่า สิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์คือลมหายใจ ถ้าเราขาดลมหายใจประเดี๋ยวประดาวตายเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำแล้วมันดีต่อลมหายใจอะไรทำมีประโยชน์ต่อลมหายใจคือสุดยอดเขาคิดอุปกรณ์เพื่อทำให้โลกเรามันน่าอยู่อ่ะไม่มีกลิ่นของขยะไม่มีสิ่งรบกวนแล้วก็ทำให้มีเนี่ย คุณดูดิมีประโยชน์ต่อลมหายใจแล้วทั้งนั้นคือออกซิเจน
ครับ
อันนั้นคือแนวคิดที่พี่เขาคิดมา
ใช่
ว่าจะออกไปช่วยชุมชนยังไง
ครับ
ดีใจว่ามีคนบ้านโป่งเก่งๆที่คิดอะไรดีๆแบบนี้ที่มีประโยชน์ต่อโลกอ่ะ
อืม
มีประโยชน์ต่อลมหายใจสำหรับใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติม
ได้ครับ
โทรหาพี่ได้ไหม
ได้ครับได้เลย
มาบอกว่าเอ้ยทำยังไงหรือว่าอยากจะสั่งซื้อ
ได้เลย ได้เลยครับ
พี่มีขายไหม
มีครับก็คือสามารถสั่งผ่านผมได้นะครับ
อ๋อพี่แนะนำไป
แนะนำไป
อ๋อแต่พี่ไม่ได้ขาย
ครับผม
เบอร์โทรพี่สุทนเบอร์อะไรครับ
0819456925
ย้ำอีกทีครับ
0819456925
เอิร์ธสดชื่นไม่ได้รู้จักพี่สุทนเป็นการส่วนตัวใดทั้งสิ้นวันนี้เข้ามาเห็นเพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจก็บุกมาถ่ายเลยแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆจริงๆผมคิดว่าถ้าคุณทำได้ก็ลองทำดู
ครับ ครับ
มีติดบ้านเอาไว้อะขยะต่างๆอะแทนที่เอาจะไปเหม็นแทนที่จะหาที่ทิ้งกลับกลายเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยให้กับดินดินที่เป็น
ครับ
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ที่มีประโยชน์ต่อโลกอย่างน้อยๆ
อืม
ก็มีประโยชน์กับเราอะเอาไปกินได้หรือว่าถ้าคุณจะปลูกต้นไม้อื่นก็มีประโยชน์ต่อโลกมีประโยชน์ต่อลมหายใจ
ใช่ใช่ ครับ
ทำแล้วมันสดชื่นสดชื่
ชื่น
นขอบคุณครับ
ครับ